ทุกคนขาราศีกุม ราศีกุม ฟังให้ดีนะคะ จะเหนื่อย เหนื่อยไปเถอะ เหนื่อยแล้วรวย จะเหนื่อย จะรุ่งโรจน์ การงานได้ขยับขยาย การเงินหลังเมษานะคะ ทุกคนคอยดูนะ ไม่รู้มาจากไหนแหละ แต่มาเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อน เงินเนี้ยจะเป็นฐานเพื่อรองรับปีต่อๆไป เพื่อให้เหมือนเงินเนี้ยค่ะ ทุกคน เงินนี้ได้มาเขาจะไม่ใช้ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ คนปี คนราศีกุม คอยจับตาดูนะ คุณจะได้เงินมาจากไหนไม่รู้ ครูไม่รู้ แต่ว่าเมื่อคุณได้มันมา คุณต้องเอาเงินก้อนนี้ค่ะ เก็บเป็นส่วนใหญ่ เพราะเงินก้อนนี้ค่ะ จะไปต่อยอด ไม่รู้คุณจะไปต่อยอดธุรกิจอะไร อันนั้นครูไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าอันนี้ค่ะ ทุกคนจะต่อยอดทำให้ปีหกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์นะคะ พุ่งอย่างแรงเลย พุ่งแรงกว่าแบบเร็วมากๆนะคะ อ่ะ อันนี้คือราศีกุม